สวัสดีค่ะคุณกรภัทรค่ะ
ครับพี่ม่อนสวัสดีครับ
ค่ะตลาดหุ้นไทยนะที่วันนี้ยืนปริ่มนิดหน่อยนะคะบวกขึ้นมา 1,532 จุดนะคะ คุณกรภัทรมองสถานการณ์ตลาดแบบไหนแล้วคะ
ครับ จริงๆก็เราเห็นแรงขายทำกำไรออกมานะครับจังหวะที่ตลาด rebound
ค่ะ
ผลประชุมเฟดเชิงบวกเมื่อวานเนี่ยนะครับจริงๆแล้วก็สะท้อนความเชื่อมั่นโดยรวมยังค่อนข้างเปราะบางนะครับแล้วก็ตัวเซ็ตเองก็ยังคงไม่ก้าวข้ามนะครับ
ค่ะ
แนวต้านนะครับหรือว่าแนวโน้มขาขึ้นระยะสั้นเนี่ยยังคงไม่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
ก็ยังคงถูกปกคลุมด้วยแนวโน้มขาลงระยะสั้นอยู่นะครับแต่แล้วก็ตามเนี่ยจริงๆวันนี้เนี่ยมันมีเอฟเฟกต์ในเรื่องตัวเบด้วยส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะค่ะอ๋อที่คุณกรภัทรบอก
เบก็มีแรงขายทำไรออกมานะครับผม
ค่ะ
ก็กระทบตัวดัชนีประมาณ-2ครับ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนตัวแจ๊สเองก็วันนี้ก็ลงนะครับแล้วก็กดดันตัวดัชนีได้ประมาณ
อืม
0.7 จุดนะครับโดยรวม2ตัวนี้เนี่ยนะครับก็กระทบดัชนีประมาณเกือบๆ3จุดโดยรวมแล้วดัชนีก็เป็นภาพของการ
ค่ะ
sideway นะครับ
ค่ะ
หุ้นหลักหลายๆตัวก็ค่อนข้างบวกหุ้นที่เราเคยแนะนำก่อนหน้านี้ตัว Advance เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นตัว lead ตลาดที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ
ค่ะ
ก็น่าจะเป็นตัวที่ outperform ต่อเนื่องนะครับใครมีอยู่ก็แนะนำถือต่อนะครับ Advance เนี่ยผมมองว่า แนวต้านนะครับคงขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับที่255 260เนี่ยน่าจะมีโอกาสขยับขึ้นไปต่อครับผมแล้วก็ target price เราที่เดิมก็คือ
ค่ะค่ะ
ระดับ294ในปีนี้นะครับผม
ค่ะอ๋อเกือบ300เลยเหรอ
ครับแล้วตัวถัดมาก็ตัว SPA นะครับผมบอกว่ามันมีแรงซื้อสะสมนะครับตัวนี้เห็นว่าเทรนด์มันค่อนข้างดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ทุกวันเนี่ยมันเริ่มมีมูลค่าซื้อขายเนี่ยนะครับระดับประมาณ
อาเป็นยังไงบ้าง ค่ะ
15-16 ล้านเนี่ยมันเป็นแรงที่เราเห็นว่าเป็นการเก็บหุ้นนะครับ ก็แนะนำเชิงพื้นฐานต่อไป7.20 บาทนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวแนวต้านระยะสั้นก็ดูแถวๆ5บาทกับ5.20 บาทก่อน
อืม
แนวรับก็ 4.8 นะครับเกือบ 4.7 นะครับเขาก็สวิงในกรอบนี้อยู่ครับ
ค่ะ SPA เนาะ
ครับอีกตัวหนึ่งก็เป็นเชิง
ค่ะ
tactic นิดนึงนะครับที่กำลังจะหลุด
อา
cash balance ก็คือตัวธีรไทยนะครับ
อ๋อ TRT
วันจันทร์หน้าก็จะหลุด cash balance แล้วนะครับ
เดี๋ยวนะ
ก็เริ่มทำการฟื้นตัวมาระยะสั้นยืนเหนือ6บาทได้นะวันอยู่ที่6บาท5ตังค์ แนวต้านระยะสั้นดู 6.3 นะครับแนวรับอยู่ที่ 5.8 นะครับ
อืม
ก็เป็นหุ้นที่เรามองค่อนข้างโอเคนะครับแล้วอีกตัวหนึ่งที่อยากแนะนำให้สะสมกันคือตัว BANPU นะครับพี่ม่อน
อ้าว
ครับ
มาหลายเจ้าแล้วนะ
ครับ BANPU เนี่ยเราออก paper นะครับ target price 38 บาท
เดี๋ยวนะ
แล้วก็เลือกเป็น top pick ตัวใหม่ของปีนี้นะครับผม
มาช้าไปเปล่าพี่มาตั้งแต่2ปีที่แล้ว
ไม่หรอกครับคือตอนนี้ความชัดเจนของเรื่องตัวโปรเจกต์โรงไฟฟ้านะครับคือเรื่องของตัวถ่านหินเนี่ยไม่ต้องไปสนใจนะครับมันมีแต่
<laughs> ค่ะ อ๋อค่ะ โรงไฟฟ้าที่ไหน
<laughs> โรงไฟฟ้าของตัว BANPU แหละครับประมาณ 2,000 เมกะวัตต์นะครับที่กำลังเตรียม
ที่ไหนที่เมืองไทย เมืองไทยเหรอ
ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับจริงๆแล้ว
อ้าวกรภัทรเก็บอีกแล้ว
ครับ <laughs> ครับผมก็คือค่อนข้างโอเคนะครับก็ผมว่ามันเป็น
อุบอีกแล้ว ค่ะค่ะ
upside ระยะยาวนะครับที่หลายๆคนมองพวกตีโรงไฟฟ้าอะไรพวกนี้เนี่ยแต่จะลืมไปว่าโรงไฟฟ้าถ่านหินของตัวบ้านปูเนี่ย
อืม ค่ะ อ๋อ
สถานการณ์ตอนนี้ถือว่าการที่จะบิวขึ้นมาเนี่ยนะครับก็ถือว่าต้นทุนค่อนข้างถูก
ค่ะค่ะ เพราะปากใต้
นะครับแล้วก็เป็น benefit ระยะยาวนะครับสำหรับตัวบ้านปู
ค่ะ
ครับระวางแฟร์ประมาณ38 บาทนะครับแล้วผมเลือกเข้ามาเป็น1ใน9 top pick ตัวใหม่ของปีนี้นะครับ
ค่ะ
top pick ของปีนี้เนี่ยผมมีการ delete ออกไป2ตัวนะครับก็คือตัว
ค่ะ
Samtel นะครับกับตัว Workpoint ที่ผมมองว่ามันไม่ใช่จุดในการไล่ซื้อต่อนะครับ
ค่ะ จบรอบ
แล้วผมไม่ใช่จุดรอบนะครับตัว Workpoint นี้มันไปต่อได้เพียงแต่ว่าผม
โอ้มันกลับมาที่เดิมนะนี่40
สวิตช์มาคือคนที่มีอยู่อาจจะถือนะครับแต่ว่าคนไม่มีเนี่ยผมให้สวิตช์มาดูตัวโมโนนะครับเลือกเป็น top pick ตัวใหม่
อืม อ๋อ โมโนนี่
เช่นเดียวตัวบ้านปูที่เข้ามานะครับผม
มันชงกับกรภัทรหรือเปล่าเนี่ยโมโนเนี่ย
อะไรครับ
ชงหรือเปล่า
อ๋อไม่หรอกครับก็คือตามตลาดนะครับพี่มันก็คงเป็นภาพการ sideway อยู่เราเห็นแรงซื้อสะสมอยู่นะครับเพียงแต่ว่าในตลาดยังไม่ค่อยเอื้อเท่าไหร่นะครับผม
ตัวอื่นไปสุดลูกหูลูกตากลับมาหาเจอกันโมโนก็อยู่กับที่นะ
<laughs> ครับผม ครับผม
ค่ะโมโนนี่เท่าไหร่นะคะ upside จากตรงนี้
แต่เรา6 บาทนะครับเรตติ้งครึ่งเดือนของเดือนมีนาคมต้องบอกว่าดีขึ้นต่อเนื่องทะลุ
เฮ้ย
0.3 ขึ้นมาแล้วนะครับ
อืม อืม
แล้วก็เดือนก่อนมันอยู่ประมาณ 0.27 นะครับหลายๆคนก็เห็นว่า
ค่ะ
sentiment ตัวเรตติ้งขึ้นมาดีมากๆแล้วก็ เดือน เมษาพฤษภาเนี่ยผมเชื่อว่าเรตติ้งของตัวโมโนจะขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงวันหยุดยาวด้วยนะครับแล้วก็คนก็คงจะดูซีรีส์กันค่อนข้างเยอะเหมือนกันฐานลูกค้าเขาค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าเป็นกลุ่มไหนนะครับ
ค่ะไอริสภาค2กำลังมาแล้วเพราะพี่ติดโมโนไอริสภาค1นั่นแหละ <laughs> ซีรีส์เกาหลี
โอเคครับผมครับ
ค่ะส่วนนั้นทีเฟกล่ะคะ
TFEX เนี่ยคือตอนนี้เราไม่มีสถานะนะครับแต่ว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยหาจังหวะเปิด long ได้นะครับโดยเฉพาะที่มีผลกระทบเรื่องตัว Bay Effect นะครับวันพรุ่งนี้ BAY จะถูกถอดออกจากตัว FTSE นะครับด้วย liquidity ของตัว BAY ที่ค่อนข้างน้อยเนี่ยทำให้ดัชนีมีภาพการย่อลงมาได้ก็ใช้เป็นจังหวะในการเปิด long นะครับผมคิดว่า ตัวรอบนี้เนี่ย Future Series H ไม่น่าหลุด 990 แล้วนะครับ
อืม
ผมแนะนำว่าย่อมาก็เปิด long กันนะครับแล้วก็ดูแนวต้านที่ 1,020 กับ 1,030 นะครับ ในส่วนตัวทองคำเองนะครับพี่ม่อนก็คิดว่าทุกคนคงปิดทำกำไรกันหมดแล้วนะครับตอนนี้ผมให้กรอบไว้ไม่ต้องทำอะไรนะครับแนวต้าน 1,170 นะครับกับ 1,150 เหรียญนะครับผมทำการแกว่งตัวในโซนนี้รอดู direction ต่อไปของตัวทองคำครับ
ค่ะค่ะได้คุณกรภัทรนะฮะทองคำก็จบนะฮะเรียบร้อยละได้เก็บตังค์กันละ
ครับพี่ม่อนฝากนิดนึงครับพอดีพรุ่งนี้เนี่ยนะครับมันมีงานเปิดสาขาของตัวโนราที่อุดรนะครับ
เชิญค่ะ อ๋อ
แล้วผมก็กำลังจะไป
ไปอุดร
บรรยายที่สาขาอุดรวันพรุ่งนี้ด้วย
อ๋อ
ลูกค้าที่อยู่จังหวัดอุดรเนี่ยนะครับสนใจก็ลองมานะครับที่สาขาอุดรนะครับในวันพรุ่งนี้
ตรงไหนอะ <laughs> เอ็ดไม่รู้จัก
<laughs> เอาตรงๆนะครับผมไม่ทราบเหมือนกัน
กี่โมงคะกี่โมงคะ
พรุ่งนี้ผมเริ่มพูดประมาณบ่ายโมงนะครับ
อ๋อตอนบ่ายเนาะเอ็ดเขาบินตอนเช้า
ครับผมครับ ครับใครอยู่ที่อุดรนะเป็นลูกค้าโนราอะไรเนี่ยก็ลอง สอบถามกันดูนะครับว่าสาขาเปิดที่ไหนนะครับผมครับ
อืม ได้ขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ